ครับวันนี้วันที่ 30 มิถุนาครับวันสิ้นเดือนวันนี้ ฝนตกหนักมากเลยครับ ในที่บ้านสวนพ่อแม่ผมเองนะครับ ฝนตกหนักมาก เนี่ยครับเลี้ยงควายไป ต้องมัดไว้นะครับเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่า ฝนน่ากลัวครับอุตุบอกว่าจะทิ้งช่วงแต่เรามาดูนะครับว่า น้ำตกหนักขนาดนี้ ไหลไปทางไหน นี่นะครับธนาคารน้ำใต้ดิน ระบบปิดของผม ผมทำไว้หลายเดือนนะครับตั้งแต่ไปอบรม หลังจากกลับจากอบรมศูนย์กสิกรรมธรรมชาติรัตนบุรีสุรินทร์ผมก็มาทำไว้นะครับ เนี่ยครับน้ำไหลจวบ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 มานี่แหละครับ เนี่ยผมขุดมาเมื่อกี้ หายไปในตรงนี้นะครับซึมหายไปในตรงนี้นะครับ เป็นการเติมน้ำเข้าไปในดินนะครับผม ดีกว่าไหลทิ้งตามลำคลองครับ ตั้งแต่ทำตัวนี้มานะครับ ความ ชุ่มชื่นเขียวชอุ่มกลับมาที่สวนผมอีกครั้ง ก็ในอนาคตเนี่ยตั้งใจว่าจะทำหลายๆจุดนะครับ ตรงไหนที่มีน้ำท่วมขังผมก็จะทำไปเรื่อยนะครับ เนี่ยครับรองรับได้สบายๆครับ เป็นน้ำฝน 100% นะครับเนี่ย ให้ไหลลงไปในดินนะครับ สะสม น้ำไว้ในดินเหมือนกับเราเอาเงินเข้าบัญชีธนาคารแหละครับต้องการตอนไหนก็กดออกมาใช้ เนี่ยครับความรู้ดีๆขุดลึก1.50 เมตรนะครับเนี่ย ผมเคยลงในเฟซวิถีคนกับควายไปแล้ว ขุดลึกลงไป1.50 เมตรใช้ยางรถยนต์ใช้ เศษ ปูนเศษบล็อกเศษกระเบื้องเศษขวดแก้วก้อนหินเรานี่แหละครับ ลงทุนไปไม่ถึง200 บาทนะครับ แต่ผลประโยชน์ที่ได้มาเนี่ยน่าจะเหลือ เกินที่จะคาดถึงครับ เนี่ยครับป้องกันน้ำท่วมน้ำอะไรได้นะครับ ตกหนักมากครับ น้ำในโอ่งนะครับนี่ก็ไหลมาตลอดเวลาเลย เนี่ยยังไม่หยุดไหลเลยนะครับในขณะฝนตกอยู่ไปแล้วแต่น้ำยังไหลตลอด เลี้ยงควายตอนฝนตกด้วยครับ สบายกับบรรยากาศท้องทุ่ง ไก่ออกหากินแล้วฝนน่าจะหยุดแล้ว เลี้ยงควายมือใหม่นี่ไม่จำเป็นอย่าปล่อยควายตอนฝนตกหนักนะครับเพราะว่าเขาจะตกใจเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าจะพาเราวิ่งเตลิดเปิดเปิงไปได้ ทางที่ดีมัดไว้เอาแม่คอกมามัดไว้ เมื่อกี้ผมต้องไปตามมามัดไว้ครับไม่งั้นไปกันใหญ่เลยแหละ นี่ครับธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ เนี่ยน้ำนะครับ น้ำที่ไหลมาจากหลังคาบ้านนะครับ เนี่ย สักพักหนึ่งนะครับ เนี่ย ผมสังเกตดูหลายครั้งแล้ว น้ำก็จะไหลมาเนี่ยครับ แล้วก็ซึมเข้าไปที่ผมทำไว้ตรงนี้นะครับ รอดูครับว่าปีนี้จะสัมฤทธิ์ผลได้ขนาดไหน แต่ใจผมว่ามันก็โอเคครับ ขอบคุณความรู้ดีๆ นะครับผม ลงมือทำคือคำตอบนะครับผม สวัสดีครับผม